ในหลวงพระราชินีทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานศาลยุติธรรม เมื่อเวลา 15:33 น.วันที่ 21 กันยายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานศาลยุติธรรมเลขที่ 55 ถนนรัชดาภิเษก แขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครโดยมีนางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกานายธานีสิงหนาถเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมชั้นผู้ใหญ่ และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมประจำสำนักงานศาลยุติธรรมเฝ้ารับเสด็จ ครั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพลับพลาพิธีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธยุติธรรมโลกนาถประทับพระราชอาสน์ทรงศีลพระราชทานพระบรมราชวโรกาส และพระวโรกาสให้นายภพเอกครพานิชและนายเผ่าพันธุ์ชอบน้ำตาลรองเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี จากนั้นนางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกากราบบังคมทูลรายงานพร้อมขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานศาลยุติธรรม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินออกจากพลับพลาพิธีไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์ทรงพระสุหร่ายทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินแผ่นศิลาฤกษ์แล้วทรงวางลงในหลุมเสด็จพระราชดำเนินไปยังแท่นพิธีทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายอาคารที่ทำการสำนักงานศาลยุติธรรม ต่อมาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีสิงหนาถเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมกราบบังคมทูลเบิกข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและผู้มีอุปการะคุณจำนวน 120 รายเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเข็มที่ระลึก จากนั้น นายไกรสรโสมจันทร์ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ประจำสำนักประธานศาลฎีกาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลาเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธย เสร็จแล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์เสด็จพระราชดำเนินออกจากพลับพลาพิธีเข้าห้องประทับรับรองอาคารที่ทำการสำนักงานศาลยุติธรรมชั้น 12 ทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึก แล้วทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมชั้นผู้ใหญ่และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ทั้งนี้สำนักงานศาลยุติธรรมเป็นส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานอิสระมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงานธุรการของศาลยุติธรรมเมื่อศาลได้แยกออกจากกระทรวงยุติธรรมตามบทบัญญัติ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2540 แล้วพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรมพ.ศ. 2543 มีผลบังคับใช้จึงได้ก่อตั้งสำนักงานศาลยุติธรรมและเริ่มปฏิบัติภารกิจนับตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม 2543 เป็นต้นมา โดยภารกิจสำคัญรับผิดชอบงานด้านธุรการของศาลยุติธรรม รวมทั้งการส่งเสริมงานตุลาการและงานวิชาการเพื่อเสริมสร้างให้การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลยุติธรรมทั่วประเทศเป็นไปด้วยความสะดวก รวดเร็วเท่าเทียมเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพ เดิมสำนักงานศาลยุติธรรมได้ใช้อาคารร่วมกับอาคารที่ทำการศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก แขวงจอมพลเขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร กระทั่งวันที่ 11 มกราคม 2567 สำนักงานศาลยุติธรรมได้ย้ายที่ทำการมายังอาคารสร้างใหม่ ขนาดใหญ่พิเศษสูง 26 ชั้นเลขที่ 55 ถนนรัชดาภิเษกมีหน่วยงานสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ จำนวน 20 สำนักกอง โดยอาคารที่สร้างใหม่มีความกว้างขวาง สง่างามผสมผสานองค์ประกอบภูมิสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยแสดงถึงการดำรงอยู่ขององค์กรตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ทั้งนำรูปแบบของดอกบัวไทยที่สื่อถึงความบริสุทธิ์มาประยุกต์ใช้ในแกนของอาคารเพื่อแสดงออกถึงการคุ้มครองความบริสุทธิ์ยุติธรรมอันเป็นภารกิจสำคัญของศาลยุติธรรม ขณะที่ด้านหน้าอาคารมีแนวเสาขนาดใหญ่ประดับเรียงกันเหมือนอาคารศาลทั่วไปอันเป็นรูปแบบการเชื่อมโยงกับอาคารศาลหลังอื่นๆที่ล้อมรอบบริเวณข้างเคียงกัน และตรงจุดเชื่อมการสัญจรชั้นล่างกับชั้นหนึ่งยังได้ออกแบบผนังประดับป้ายชื่ออาคารซึ่งเป็นลักษณะอาคารในยุคสมัยรัชกาลที่ 5 โดยพื้นที่ภายในอาคารชั้นหนึ่งมีส่วนที่เป็นลานกว้างเพื่อรองรับผู้ที่มาติดต่อราชการ และใช้อาคาร ขณะที่ความทันสมัยในการออกแบบยังคำนึงถึงการประหยัดพลังงาน เลือกใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติแข็งแรงทนทาน มีอายุการใช้งานยาวนานสามารถหาทดแทนได้ในอนาคตอีกด้วย